ในประเทศที่ขนบธรรมเนียมประเพณีกดทับผู้คนอย่างหนัก และอคติยังคงฝังรากลึก ศิลปินบางคนเลือกที่จะไม่อยู่ในเงามืดอีกต่อไป พวกเขาเลือกความกล้าหาญแทนความกลัว เลือกความจริงแท้แทนหน้ากาก นักแสดงชาวโคลอมเบียทั้ง 7 คนนี้ ไม่เพียงแค่เปลี่ยนโฉมวงการภาพยนตร์ แต่ยังได้ครองใจผู้ชมจำนวนมาก ทั้งในละตินอเมริกา ยุโรป และที่อื่น ๆ เรื่องราวของพวกเขาบอกเล่าถึงเสรีภาพ ความเป็นตัวของตัวเอง และพลังอันไม่สั่นคลอนในการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง วันนี้คุณจะได้รู้จักกับ 7 นักแสดงโคลอมเบียผู้มีชื่อเสียงที่สุด ที่กล้าเปิดเผยตัวตนอย่างเปิดเผย และแสดงให้เห็นว่าความรักและความกล้าหาญไม่มีพรมแดน พวกเขาทุกคนเป็นมากกว่าแค่ศิลปิน พวกเขาคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ที่ความจริงใจคือรูปแบบการต่อต้านที่แข็งแกร่งที่สุด
ฮวน ปาโบล เอสปิโนซา ช่วงเวลาที่ความจริงดังกว่าชื่อเสียง ฮวน ปาโบล เอสปิโนซา เป็นที่รู้จักในฐานะชายหนุ่มผู้มีเสน่ห์แห่งวงการโทรทัศน์โคลอมเบียเสมอมา ชายหนุ่มผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น ผู้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมหลายล้านคนในซีรีส์อย่างเอลเซเครตาริโอ อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังรอยยิ้มนี้ ซ่อนการต่อสู้ที่ไม่มีใครเห็นมานานหลายปี ในปี 2019 เขาตัดสินใจที่จะทำลายความเงียบ ในวิดีโอที่เรียบง่ายและจริงใจ เขากล่าวประกาศต่อสาธารณะถึงการเป็นเกย์ของเขา ไร้ซึ่งดราม่า ไร้ซึ่งการจัดฉาก มีเพียงความสงบของชายที่ในที่สุดได้หายใจอย่างอิสระ ช่วงเวลานี้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งสำหรับเขาสำหรับแฟนๆของเขา และสำหรับทั้งประเทศที่ยังคงพยายามยอมรับความแตกต่าง เอสปิโนซาไม่ได้พูดในฐานะกบฏ แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เหนื่อยหน่ายกับการซ่อนเร้น การเปิดเผยของเขาไม่ใช่แค่พาดหัวข่าว มันคือการปลดปล่อย นับตั้งแต่นั้นมา ฮวนปาโบลก็ใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยกับคู่ชีวิตของเขา แบ่งปันเรื่องราวชีวิต และพูดถึงความเป็นตัวของตัวเองด้วยความสงบของชายผู้ที่ในที่สุดได้อยู่ร่วมกับตัวเองอย่างกลมกลืน ในวงการที่ต้องการความสมบูรณ์แบบและหลงไหลในหน้ากาก เขากลับเลือกสิ่งที่ตรงกันข้าม ความจริง วันนี้เอสปิโนซาได้รับการยกย่องเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแค่ในโคลอมเบีย แต่ยังรวมถึงในยุโรป ซึ่งความจริงใจของเขาได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวของเขาเตือนใจเราว่า ความกล้าหาญนั้นติดต่อกันได้ และความงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศิลปิน ไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าของเขา แต่อยู่ที่อิสรภาพของจิตวิญญาณ
2. ฮาเวียร์ รามิเรส จากดาราเด็กสู่สัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ ฮาเวียร์ รามิเรสยังเป็นเด็กอยู่เมื่อเขาพิชิตใจคนนับล้านในซีรีส์ Padre y Hijos แต่เบื้องหลังความสำเร็จในวัยเยาว์นั้น ความเงียบงันที่หนักอึ้งขึ้นทุกปีได้ก่อตัวขึ้น ความเงียบที่เต็มไปด้วยความกลัว ความสงสัย และความปรารถนาที่ไม่ได้เอ่ยออกมา ในปี 2017 ฮาเวียร์ตัดสินใจที่จะทำลายความเงียบนี้ ด้วยเพียงไม่กี่คำที่จริงใจ เขากล่าวประกาศต่อสาธารณะว่า ผมเป็นเกย์ มันไม่ใช่การสารภาพ มันคือการปลดปล่อย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง แทนที่จะซ่อนตัว เขากลับเปลี่ยนเรื่องราวของเขาให้กลายเป็นข้อความแห่งความหวัง ในปี 2022 เขาได้ตีพิมพ์หนังสือ Sin Gay No Hay Paraíso ผลงานอันกล้าหาญที่ไม่เพียงแต่เล่าถึงการเดินทางส่วนตัวของเขา แต่ยังกลายเป็นเสียงของทุกคนที่ยังคงอยู่ในเงามืด ในหนังสือเล่มนั้น ฮาเวียพูดถึงความเจ็บปวด การยอมรับตัวเอง และการแสวงหาความรักที่ไม่หยุดยั้ง โดยไม่ร้องขอการอนุญาต วันนี้ฮาเวียร์ รามิเรสเป็นมากกว่าแค่นักแสดง เขาคือนักกิจกรรม นักเขียน และแรงบันดาลใจ เขาใช้ชื่อเสียงของเขาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการยอมรับ สุขภาพจิต และความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นบนเวที ในการสัมภาษณ์ หรือในโซเชียลมีเดีย ทุกที่เขานำเสนอข้อความเดียวกัน ความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นพลัง ในยุโรป เรื่องราวของเขาได้สร้างความประทับใจให้กับคนหนุ่มสาวจำนวนมาก ที่พบว่าตัวเองสะท้อนอยู่ในถ้อยคำของเขา เพราะฮาเวียแสดงให้เห็นว่าความเปราะบางไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความกล้าหาญที่แท้จริง เขาเลิกเล่นบทบาท และเริ่มใช้ชีวิตจริงของเขา
3. กิเยร์โม วิกเบส การปฏิวัติความรักอย่างเงียบงัน กิเยร์โม วิกเบส น้องชายของนักร้องชื่อดังคาร์ลอส วิกเบส ได้พิสูจน์แล้วว่า ความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก เขามีชีวิตที่เก็บตัวมาหลายปี ห่างไกลจากแสงสีของสื่อ จนกระทั่งในปี 2018 เขาได้ทำสิ่งที่หลายคนในประเทศของเขายังคงคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาแต่งงานกับโฮเซ่มายา คู่ชีวิตที่คบหากันมานาน หลังจาก 5 ปีแห่งความรัก ความไว้วางใจ และความเข้มแข็งที่เงียบงันร่วมกัน งานแต่งงานครั้งนี้เป็นมากกว่างานเลี้ยงส่วนตัว มันเป็นสัญลักษณ์ เครื่องหมายของเสรีภาพในสังคมที่ความเท่าเทียมกันยังคงถูกถกเถียง ราวกับเป็นสิทธิพิเศษ กิเยร์โมยืนอยู่ที่นั่น ยิ้มอย่างสงบ ในชุดสูทเรียบง่าย และกล่าวตกลง ไม่ใช่แค่กับคนคนหนึ่ง แต่กับตัวเอง กับชีวิตที่ปราศจากความกลัว
ร่วมกับโฮเซ่ เขาสร้างครอบครัว เป็นพ่อของลูกแฝด และแสดงให้โลกเห็นว่า ครอบครัวไม่ได้ถูกกำหนดโดยบทบาททางเพศ แต่ด้วยความรัก ความอดทน และความเคารพซึ่งกันและกัน โดยปราศจากเรื่องอื้อฉาว ปราศจากการยั่วยุ แต่ด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่อาจมองข้ามได้ ชื่อของเขาอาจไม่ได้ปรากฏในพาดหัวข่าวบ่อยเท่าของพี่ชาย แต่เรื่องราวของเขาสะท้อนก้องลึกกว่านั้น เพราะทุกครั้งที่กิเยร์โมปรากฏตัวต่อสาธารณะ พร้อมกับสามีและลูกๆของเขา เขาได้เขียนบทใหม่ของโคลัมเบียอย่างเงียบๆ บทที่ความรักในที่สุดก็สามารถเป็นอิสระได้ ในยุโรป กิเยร์โมมักถูกมองเป็นแบบอย่าง ชายผู้แสดงให้เห็นว่า ความเป็นวีรบุรุษที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในบทบาทหรือรางวัล แต่ในความกล้าหาญที่รักอย่างไม่มีเงื่อนไข
4. อันเดรส ปารา ศิลปินผู้เข้าใจแทนที่จะตัดสิน อันเดรส ปารา คือหนึ่งในนักแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโคลัมเบีย ชื่อที่แม้ในยุโรปก็ยังถูกเอ่ยถึงด้วยความเคารพ เขาเป็นที่รู้จักการแสดงบทปาโบล เอสโกบาในซีรีส์เอลปาตรอนเดลมาลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพรสวรรค์ไร้ขีดจำกัด แต่เหนือกว่าชื่อเสียงคือสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษอย่างแท้จริง ทัศนคติ ความเห็นอกเห็นใจ และความมุ่งมั่นอันไม่สั่นคลอนต่อความจริงและมนุษยธรรม ปาร่าไม่เคยอ้างว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน LGBTQ+ แต่เขาเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุด ในการสัมภาษณ์ เขามักจะพูดด้วยความจริงใจ ซึ่งหาได้ยากในโลกบันเทิง นักแสดงไม่ตัดสิน แต่เขาเข้าใจ เขากล่าวไว้ครั้งหนึ่ง และประโยคนี้กลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของเขา เขาเรียกร้องให้รื้อกำแพงแห่งอคติที่ยังคงขัดขวางไม่ให้ศิลปินสามารถรักและใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ สำหรับเขา ศิลปะคือเครื่องมือแห่งการปลดปล่อย ในทุกบทบาท เขาไม่ได้มองหาแค่ความลึกซึ้ง แต่ยังมองหาความจริง สิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ เขาตีความตัวละครที่ซับซ้อน ขัดแย้ง และเปราะบาง เพราะเขารู้ว่าศักดิ์ศรีของเขาอยู่ในสิ่งเหล่านี้นั่นเอง ในยุโรป ซึ่งซีรีส์ของเขาพบผู้ชมหลายล้านคนบน Netflix ปาร่าไม่เพียงแต่ได้รับการชื่นชมในฐานะนักแสดงเท่านั้น แต่ยังเป็นเสียงของศิลปินรุ่นใหม่จากละตินอเมริกา ที่ให้ความสำคัญกับความกล้าหาญมากกว่าธรรมเนียมปฏิบัติ ข้อความของเขาชัดเจน เสรีภาพไม่ใช่ประเด็นทางการเมือง มันคือความต้องการของมนุษย์ อันเดรส ปาราสอนเราว่า ศิลปินที่แท้จริงไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น แต่สะท้อนอย่างที่มันควรจะเป็น อิสระ ยุติธรรม และเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ
5. เซบาสเตียน ซิลวา คนรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องการการอนุญาตอีกต่อไป เซบาสเตียน ซิลวา เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นลูกใหม่ของนักแสดงโคลอมเบียที่ไม่ต้องการรออีกต่อไป จนกว่าโลกจะพร้อมที่จะยอมรับพวกเขา ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพของเขา มันก็ชัดเจนว่าเขาแตกต่าง ไม่ใช่แค่เพราะพรสวรรค์ของเขา แต่เพราะความซื่อสัตย์ที่ไม่ประนีประนอมของเขา ในขณะที่เพื่อนร่วมงานหลายคนพยายามรักษาภาพลักษณ์ที่ไร้ที่ติสำหรับสาธารณะ เซบาสเตียนกลับเลือกสิ่งที่ตรงกันข้าม ความโปร่งใส เขาพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความรักที่เขามีต่อผู้ชาย เกี่ยวกับความสงสัย ความเปราะบาง และเสรีภาพ เครือข่ายสังคมออนไลน์ของเขาไม่ได้เป็นสถานที่สำหรับการจัดฉาก แต่เป็นไดอารี่ของชีวิตจริงของเขา เต็มไปด้วยความสุข การเดินทาง ความอ่อนโยน และอารมณ์ขัน ใช่ ผมรักผู้ชาย เขากล่าวครั้งหนึ่ง อย่างเรียบง่ายและปราศจากอารมณ์เกินจริง 5 คำนี้เปลี่ยนแปลงอาชีพของเขา ในสังคมที่แนวคิดชายเป็นใหญ่ ยังคงฝังรากลึกในจิตใจ ความซื่อสัตย์ของเขาเกือบจะเป็นการปฏิวัติ เซบาสเตียนแสดงให้เห็นว่าการเป็นคนอ่อนไหวไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากซ่อนเร้น แต่มาจากความจริง สำหรับเขา ความรักไม่ใช่แถลงการณ์ทางการเมือง แต่เป็นสภาวะของมนุษย์ ในยุโรปเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่นี้ คนที่ไม่ร้องขอการยอมรับอีกต่อไป แต่ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกโพสต์ ทุกบทสัมภาษณ์ ทุกรอยยิ้มของเซบาสเตียน ล้วนมีข้อความเงียบๆ ว่าความเป็นตัวของตัวเองนั้นน่าดึงดูดใจมากกว่าความสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้แสดงเพื่อเอาใจ เขาแสดงเพื่อที่จะมีอยู่ จริงใจ เปราะบาง อิสระ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในเสียงที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์ละตินอเมริกาสมัยใหม่
6. ซานติอาโก เรเยส เมื่อเสียงหัวเราะกลายเป็นภาษาแห่งเสรีภาพ ซานติอาโก เรเยส หรือที่รู้จักกันในบทบาทฟริโต ที่ไม่อาจลืมได้จากซีรีส์ยอดนิยมเอลมันเอสเฮมัน ได้แสดงให้เห็นว่า อารมณ์ขันเป็นได้มากกว่าแค่ความบันเทิง มันสามารถเป็นเครื่องมือแห่งการปลดปล่อยได้ เบื้องหลังรอยยิ้มซุกซนและพลังงานแห่งความตลกขบขันของเขา คือชายผู้หนึ่งที่เข้าใจตั้งแต่เนิ่นๆว่า ความเป็นตัวของตัวเองคือรูปแบบศิลปะที่กล้าหาญที่สุด ตั้งแต่อายุอย่างน้อย เขาก็ประกาศตนเองเป็นเกย์อย่างเปิดเผย ปราศจากความกลัว ปราศจากคำอธิบายอันยาวเหยียด เพียงด้วยความสงบของผู้ที่รู้ว่า ความจริงไม่ใช่เรื่องอื้อฉาว ในโลกที่นักแสดงยังคงถูกผลักดันให้เล่นบทบาทเหมารวม การเปิดเผยของซานติอาโกเปรียบเสมือนเสียงกลองที่ดังสนั่น เขาไม่ได้ต้องการเป็นสัญลักษณ์ แต่เขาก็ได้กลายเป็น สัญลักษณ์สำหรับผู้ที่ปฏิเสธที่จะซ่อนตัว
Instagram ของเขาคือไดอารี่ที่เปล่งประกายไปด้วยความสุข ความรัก และเสรีภาพที่ได้ใช้ชีวิตจริง ที่นั่นเขาแสดงภาพคู่กับคู่รักของเขา หัวเราะ ท่องเที่ยว มีชีวิตชีวา ไม่มีแถลงการณ์ไม่มีคำยั่วยุ มีเพียงความสุขที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์ในการเป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือพลังที่แท้จริงของเรื่องราวของเขา ในยุโรปหลายคนมองว่าซานติอาโกเป็นทูตวัฒนธรรมใหม่ของละตินอเมริกาที่รวมเอาการเหน็บแนมตัวเองและความกล้าหาญเข้าไว้ด้วยกัน สำหรับเขาความสำเร็จไม่ใช่รางวัล แต่คือความสงบ ความสงบภายในที่ผู้ที่เลิกแกล้งทำเป็นคนอื่นเท่านั้นจะรู้จัก ซานติอาโกเรเยสเตือนเราว่า บางครั้งเสียงหัวเราะก็จำเป็นในการทลายกำแพง และในการกระทำที่ซื่อสัตย์ทุกครั้งก็มีเศษเสี้ยวของการปฏิวัติอยู่ เสียงหัวเราะของเขาไม่เพียงแต่แพร่เชื้อได้ แต่ยังปลดปล่อยอีกด้วย
7. อเลฮันโดร อากิลา ศิลปินผู้เปลี่ยนเวทีให้เป็นแถลงการณ์อเลฮันโดร อากิลาไม่ได้เพียงนักแสดง เขาคือพลังงานที่สัมผัสได้แม้ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใด ๆ ในผลงานอย่าง Rosario Tijeras Narcos หรือ La Reina del Sur เขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการแสดงเป็นมากกว่าแค่การสวมบทบาท มันคือความจริงที่หายใจอยู่ แต่เบื้องหลังวินัยและความแข็งแกร่งของเขา คือชายผู้หนึ่งที่เข้าใจศิลปะในฐานะภาระผูกพันทางศีลธรรม อาวุธต่อต้านความไม่รู้ เครื่องมือแห่งความเห็นอกเห็นใจ แตกต่างจากหลายคนที่หลีกเลี่ยงการพูดถึงประเด็นทางสังคม อากิล่าเลือกเส้นทางที่ชัดเจน เขาพูดอย่างเปิดเผยถึงความรับผิดชอบของศิลปิน ในการเป็นตัวแทนของความหลากหลาย ทำลายภาพลักษณ์เหมารวม และทำให้ความเป็นมนุษย์ปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกสบาย เมื่อตัวละครสองตัวรักกัน นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเรื่องราว ความรักไม่ต้องการการอนุญาต เขากล่าวไว้ครั้งหนึ่ง ประโยคที่ถูกอ้างอิงในการสัมภาษณ์หลายครั้ง และอธิบายทัศนคติของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าเขาจะปกป้องความเป็นส่วนตัวของตัวเอง แต่ความใกล้ชิดกับชุมชน LGBTQ+ ของเขาก็ไม่อาจสงสัยได้ เขามีส่วนร่วมในแคมเปญต่อต้านการเลือกปฏิบัติ สนับสนุนนักแสดงรุ่นใหม่ให้ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และเรียกร้องให้อุตสาหกรรมสร้างบทบาทที่ซับซ้อนและเป็นธรรมชาติมากขึ้น สำหรับเขา ศิลปะไม่ใช่กระจกสะท้อนสังคม แต่เป็นหน้าต่างสู่สิ่งที่สังคมควรจะเป็น มีมนุษยธรรม อ่อนไหว และยุติธรรมมากขึ้น ในยุโรป อเลฮันโดร อากิล่าได้รับการยอมรับอย่างสูงจากความลึกซึ้งและจริงจังของเขา เขาเป็นตัวแทนของศิลปินละตินอเมริกันสมัยใหม่ ไม่ใช่คนเสียงดัง แต่เป็นคนจริงจัง ไม่ใช่กบฏเพื่อการกบฏ แต่เพราะความรักในความจริง
อเลฮันโดรแสดงให้เราเห็นว่า ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่การตะโกนความจริงของตัวเองเสมอไป แต่บางครั้งมันก็อยู่ที่การปกป้องความจริงของผู้อื่น ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และศักดิ์ศรีของมนุษย์ที่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของเสรีภาพ
ศิลปินทั้ง 7 คนนี้ทำมากกว่าแค่การแสดงบทบาท พวกเขาได้ทำลายกำแพง เส้นแบ่งที่มองไม่เห็นที่สังคมสร้างขึ้นเมื่อกลัวความแตกต่าง พวกเขาทุกคนได้แสดงให้เห็นในแบบของตัวเองว่า ความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องเสียงดังเสมอไป แต่บางครั้งก็เงียบสงบและอ่อนโยน ในคำว่า ตกลงง่ายๆ ในคำพูดที่จริงใจ ในรอยยิ้มที่ใช้ชีวิตจริง ฮวนปาโบล เอสปิโนซาสอนเราว่าความจริงจะปลดปล่อย ฮาเวียร์ รามิเรส เปลี่ยนความเปราะบางของเขาให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ กิเยโม วิเวส แสดงให้เห็นว่าครอบครัวมีอยู่ทุกที่ที่มีความรัก อันเดรส ปาราเตือนเราว่าความเห็นอกเห็นใจคือศิลปะขั้นสูงสุด เซบาสเตียน ซิลวานำความเป็นตัวของตัวเองเข้าสู่โลกดิจิทัล ซานติอาโก เรเยส หัวเราะเย้ยหยันอคติ และอเลฮันโดร อากิล่าใช้เสียงของเขาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความตระหนักรู้และการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของพวกเขาเป็นมากกว่าแค่การสารภาพส่วนตัว มันคือกระจกสะท้อนคนทั้งรุ่น ที่ปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตตามแบบแผนเดิมๆ ในแววตาของพวกเขาสะท้อนความจริงที่เป็นสากล ว่าความรักไม่มีขีดจำกัด และศิลปะจะเป็นจริง ก็ต่อเมื่อมีความกล้าหาญที่จะเป็นมนุษย์ บางทีนี่อาจเป็นข้อความที่ยุโรป ละตินอเมริกา และโลกต้องการในตอนนี้ ว่าเสรีภาพไม่ได้ถูกมอบให้ แต่ต้องถูกใช้ชีวิต และว่าทุกคนที่ลุกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวของตัวเอง ได้นำแสงสว่างมาสู่ความมืดมิด เพราะท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของเรื่องอื้อฉาวหรือพาดหัวข่าว มันเป็นเรื่องของมนุษย์ และความกล้าหาญที่จะพูดง่าย ๆ ว่า ฉันคือฉัน และนั่นก็เพียงพอแล้ว